ดาราสาวว่าที่เจ้าสาวย้อนนาทีถูกขอแต่งแซวตัวเองเจอสิ่งนี้แย่งซีน ขอแสดงความยินดีกับดาราสาวปายสิตางค์หลังแฟนหนุ่มธนิกภูวนัตรัย ทายาทธุรกิจดีลเลอร์จำหน่ายรถยนต์ค่ายดัง ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกริมทะเล ล่าสุดปายสิตางค์โพสต์ภาพบรรยากาศย้อนหลังในวันที่ถูกขอแต่งงาน พร้อมแซวตัวเองว่าชุดสวยที่ใส่โดนรองเท้าครอกหรือรองเท้าแตะสุดฮิตแย่งซีนซะงั้น ขอบคุณทุกความรักที่เราได้รับขอบคุณธนิกที่ตั้งใจขนาดนี้ดีใจมากๆ ที่เห็นคนสำคัญในชีวิตทุกคนยืนอยู่ตรงนั้น ขอบคุณจริงๆปลอฉันไม่น่าใส่ครอกกับเดรสแสนสวยเลย